แล้วเขาก็ไม่อยากจะเล่าให้ใครฟังหรอก กลัวมันจะว่าบ้าว่าเพ้อเจ้อ โอ้ยพวกนี้บ้าบุญ ไม่เล่าดีกว่า ไม่เทศดีกว่า ไม่พูดดีกว่า แต่มอบกายถวายชีวิตอะ รู้อยู่เชื่ออยู่ เพราะประจักษ์อยู่ในตน แผ่เมตตา ได้เวลาไปบิณฑบาต อิทังโน ยาตินังโหตุ สุขิตาโหตุ ยาตะโย ขออุทิศบุญนี้ ไปให้ญาติทั้งหลาย ขอให้ญาติทั้งหลาย จงมารับโดยทั่วกัน สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวรา อย่าได้มีเวร อัพยาปัชชา อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนอนีคา อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ด้วยกันทั้งสิ้นเทอญ แล้วเขาก็ไม่อยากจะเล่าให้ใครฟังหรอก กลัวมันจะว่าบ้าว่าเพ้อเจ้อ โอ้ยพวกนี้บ้าบุญ ไม่เล่าดีกว่า ไม่เทศดีกว่า ไม่พูดดีกว่า แต่มอบกายถวายชีวิตอะ รู้อยู่เชื่ออยู่ เพราะประจักษ์อยู่ในตน แผ่เมตตา ได้เวลาไปบิณฑบาต อิทังโน ยาตินังโหตุ สุขิตาโหตุ ยาตะโย ขออุทิศบุญนี้ ไปให้ญาติทั้งหลาย ขอให้ญาติทั้งหลาย จงมารับโดยทั่วกัน สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา อย่าได้มีเวร อัพยาปัชชา อย่าได้พยาบาทเบียดเบียน อนีคา อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ด้วยกันทั้งสิ้นเทอญ แล้วเขาก็ไม่อยากจะเล่าให้ใครฟังหรอก กลัวมันจะว่าบ้าว่าเพ้อเจ้อ โอ้ยพวกนี้บ้าบุญ ไม่เล่าดีกว่า ไม่เทศดีกว่า ไม่พูดดีกว่า แต่มอบกายถวายชีวิตอะ รู้อยู่เชื่ออยู่ เพราะประจักษ์อยู่ในตน แผ่เมตตา ได้เวลาไปบิณฑบาต อิทังโน ยาตินังโหตุ สุขิตาโหตุ ยาตะโย ขออุทิศบุญนี้ ไปให้ญาติทั้งหลาย ขอให้ญาติทั้งหลาย จงมารับโดยทั่วกัน สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา อย่าได้มีเวร อัพยาปัชชา อย่าได้พยาบาทเบียดเบียน อนีคา อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ด้วยกันทั้งสิ้นเทอญ แล้วเขาก็ไม่อยากจะเล่าให้ใครฟังหรอก กลัวมันจะว่าบ้าว่าเพ้อเจ้อ โอ้ยพวกนี้บ้าบุญ ไม่เล่าดีกว่า ไม่เทศดีกว่า ไม่พูดดีกว่า แต่มอบกายถวายชีวิตอะ รู้อยู่เชื่ออยู่ เพราะประจักษ์อยู่ในตน แผ่เมตตา ได้เวลาไปบิณฑบาต อิทังโน ยาตินังโหตุ สุขิตาโหตุ ยาตะโย ขออุทิศบุญนี้ ไปให้ญาติทั้งหลาย ขอให้ญาติทั้งหลาย จงมารับโดยทั่วกัน สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวรา อย่าได้มีเวร อัพยาปัชชา อย่าได้พยาบาทเบียดเบียน อนีคา อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ด้วยกันทั้งสิ้นเทอญ แล้วเขาก็ไม่อยากจะเล่าให้ใครฟังหรอก กลัวมันจะว่าบ้าว่าเพ้อเจ้อ โอ้ยพวกนี้บ้าบุญ ไม่เล่าดีกว่า ไม่เทศดีกว่า ไม่พูดดีกว่า แต่มอบกายถวายชีวิตอะ รู้อยู่เชื่ออยู่ เพราะประจักษ์อยู่ในตน แผ่เมตตา ได้เวลาไปบิณฑบาต อิทังโน ญาตินังโหตุ สุขิตาโหตุ ญาตโย ขออุทิศบุญนี้ ไปให้ญาติทั้งหลาย ขอให้ญาติทั้งหลาย จงมารับโดยทั่วกัน สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวรา อย่าได้มีเวร อัพยาปัชชา อย่าได้พยาบาทเบียดเบียน อนีคา อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ด้วยกันทั้งสิ้นเทอญ แล้วเขาก็ไม่อยากจะเล่าให้ใครฟังหรอก กลัวมันจะว่าบ้าว่าเพ้อเจ้อ โอ้ยพวกนี้บ้าบุญ ไม่เล่าดีกว่า ไม่เทศดีกว่า ไม่พูดดีกว่า แต่มอบกายถวายชีวิตอะ รู้อยู่เชื่ออยู่ เพราะประจักษ์อยู่ในตน แผ่เมตตา ได้เวลาไปบิณฑบาต อิทังโน ญาตินังโหตุ สุขิตาโหตุ ญาตโย ขออุทิศบุญนี้ ไปให้ญาติทั้งหลาย ขอให้ญาติทั้งหลาย จงมารับโดยทั่วกัน สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา อย่าได้มีเวร อัพยาปัชชา อย่าได้พยาบาทเบียดเบียน อนีคา อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ด้วยกันทั้งสิ้นเทอญ แล้วเขาก็ไม่อยากจะเล่าให้ใครฟังหรอก กลัวมันจะว่าบ้าว่าเพ้อเจ้อ โอ้ยพวกนี้บ้าบุญ ไม่เล่าดีกว่า ไม่เทศดีกว่า ไม่พูดดีกว่า แต่มอบกายถวายชีวิตอะ รู้อยู่เชื่ออยู่ เพราะประจักษ์อยู่ในตน แผ่เมตตา ได้เวลาไปบิณฑบาต อิทังโน ญาตินังโหตุ สุขิตาโหตุ ญาตโย ขออุทิศบุญนี้ ไปให้ญาติทั้งหลาย ขอให้ญาติทั้งหลาย จงมารับโดยทั่วกัน สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา อย่าได้มีเวร อัพยาปัชชา อย่าได้พยาบาทเบียดเบียน อนีคา อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ด้วยกันทั้งสิ้นเทอญ แล้วเขาก็ไม่อยากจะเล่าให้ใครฟังหรอก กลัวมันจะว่าบ้าว่าเพ้อเจ้อ โอ้ยพวกนี้บ้าบุญ ไม่เล่าดีกว่า ไม่เทศดีกว่า ไม่พูดดีกว่า แต่มอบกายถวายชีวิตอะ รู้อยู่เชื่ออยู่ เพราะประจักษ์อยู่ในตน แผ่เมตตา ได้เวลาไปบิณฑบาต อิทังโน ยาตินังโหตุ สุขิตาโหตุ ยาตะโย ขออุทิศบุญนี้ ไปให้ญาติทั้งหลาย ขอให้ญาติทั้งหลาย จงมารับโดยทั่วกัน สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวรา อย่าได้มีเวร อัพยาปัชชา อย่าได้พยาบาทเบียดเบียน อนีคา อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ด้วยกันทั้งสิ้นเทอญ แล้วเขาก็ไม่อยากจะเล่าให้ใครฟังหรอก กลัวมันจะว่าบ้าว่าเพ้อเจ้อ โอ้ยพวกนี้บ้าบุญ ไม่เล่าดีกว่า ไม่เทศดีกว่า ไม่พูดดีกว่า แต่มอบกายถวายชีวิต รู้อยู่เชื่ออยู่ เพราะประจักษ์อยู่ด้วยตน แผ่เมตตา ได้เวลาไปบิณฑบาต อิทังโน ยาตินังโหตุ สุขิตาโหตุ ยาตะโย ขออุทิศบุญนี้ ไปให้ญาติทั้งหลาย ขอให้ญาติทั้งหลาย จงมารับโดยทั่วกัน สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวรา อย่าได้มีเวร อัพยาปัชชา อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนอนีคา อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ด้วยกันทั้งสิ้นเทอญ แล้วเขาก็ไม่อยากจะเล่าให้ใครฟังหรอก กลัวมันจะว่าบ้าว่าเพ้อเจ้อ โอ้ยพวกนี้บ้าบุญ ไม่เล่าดีกว่า ไม่เทศดีกว่า ไม่พูดดีกว่า แต่มอบกายถวายชีวิต รู้อยู่เชื่ออยู่ เพราะประจักษ์อยู่ด้วยตน แผ่เมตตา ได้เวลาไปบิณฑบาต อิทังโน ยาตินังโหตุ สุขิตาโหตุ ยาตะโย ขออุทิศบุญนี้ ไปให้ญาติทั้งหลาย ขอให้ญาติทั้งหลาย จงมารับโดยทั่วกัน สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา อย่าได้